สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็น ฝาดำนะครับของ Yamaha DT นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะ มาทำการเปลี่ยนเฟืองไมล์ให้ FC ท่านหนึ่งนะครับ ที่ส่งอะไหล่มาให้ผมนะครับ เฟืองไมล์นะครับ เวลาเปลี่ยนนะครับ ก็ต้องแกะ ตัวล็อกตัวนี้ที่อยู่ในนี้ออกก่อนนะครับ ปัญหาตัวล็อกตัวนี้ก็คือมันแกะไม่ออกนะครับ แล้วบางทีเขี้ยวมันล้มนะครับ มันจะต้องใช้เครื่องมือที่เป็นเขี้ยวแบบนี้ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ FC ได้ลองดูแล้วมันไม่ออกนะครับ ตรงจุดนี้ แล้วก็เลยส่งมาให้ผมทดลองดูว่าจะออกไหมนะครับ ผมก็จะลองถอดให้ดูนะครับว่า เฟืองไมล์นะครับ มันถอดยากขนาดไหนนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานขนาดไหน บางคันนะครับ ก็ถอดง่าย ๆนะครับ บางคันก็ถอดยากนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าคันนี้จะถอดได้ไหม แล้วก็มีบางคันที่ถอดไม่ได้ก็มีนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอันดับแรกนะครับ ผมก็จะใช้ แก๊สกระป๋องนะครับ เป่าก่อนนะครับ ให้มันร้อนแล้วเดี๋ยวเราก็ลองเอาเครื่องมือตัวนี้มาคลายดูนะครับ ควันก็ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ นี่เริ่มร้อนมากแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ควันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ต้องเผาจน ร้อนขนาดนี้นะครับ ให้มัน ร้อนควันขึ้นเลยนะครับ เพื่อมีเนียมจะได้ขยายตัวนะครับ แล้วก็เผา คราบสนิมหรือคราบ จระบีที่มันแข็งตัวแล้วก็ล็อกติดเกลียวไว้ให้มันคลายตัวนะครับ ถ้ามันไม่ร้อนมันจะออกไม่ได้นะครับ ตรงนี้ผมเคยลองมาหลายอันแล้วนะครับ ว่าเราแบบเผาแป๊บๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้ต้องเผาประมาณนี้นะครับ ให้ควันขึ้นมีเนียมเลยนะครับ บางคันนี่ต้องเผาถึง2รอบนะครับ ถึงมันกระดิกนะครับ แล้วยิ่งเวลาร้อนๆอย่างเงี้ยเราต้องจับให้มันแน่นๆนะครับ เพราะเราไม่สามารถเอามือไปจับได้ต้องมีปากกานะครับ แล้วก็เอาปากกาจับฝาดำไว้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะออกไหมนะครับ เพราะว่าถือว่าร้อนเยอะแล้ว ถ้าเกิดว่ามันไม่ออกยังไงเดี๋ยวเราค่อยเผาต่อนะครับลองดูก่อน เพราะว่าถ้ามันออกเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเผาต่อนะครับไม่ออกเดี๋ยวเราค่อยเผาเพิ่มลงไปอีกนะครับ นี่นะครับควันขึ้นเลยนะครับ เคาะหน่อยนึงนะครับแล้วก็ลอง หมุนดูนะครับว่า ไม่ออกนะครับ ดูรู้เลยว่าแน่นมากนะครับ ไม่ได้ออกง่ายๆนะครับอันนี้ เดี๋ยวลองเอา ฉีดดูนะครับฉีดน้ำยาขัดสนิมฉีดดูให้ <coughs> มัน มีไอตัวเหล็กตัวล็อกเฟืองนะครับมันหดตัวนะครับมันเย็นลงนิดนึงนะครับแล้วตัวฝาดำนี่มันร้อนเผื่อมันจะออกนะครับ ไม่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวลองเคาะดูนะครับลองเคาะดู เคาะแล้วก็หมุนไปดูซิจะออกไหม ไม่ออกนะครับ โอเคเดี๋ยว ก็ต้องใช้แก๊สเผาต่อนะครับมันยังไม่ออกนะครับเราจะเผาเที่ยวนี้เราจะเผาใหม่นะครับเผาให้มันร้อนแบบมากๆเลยนะครับ เอาทีเดียวเลยนะครับเที่ยวนี้ เพราะว่ารู้สึกว่า มันจะติดมากครับแน่นมากเลยไม่กระดิกเลยนะครับโอเค โอเค เที่ยวนี้น่าจะพอแล้วนะครับร้อนมากแล้ว ร้อนกว่าเที่ยวที่แล้วแล้วนะครับมาดูควันขึ้นนะครับนี่เห็นไหมครับเที่ยวนี้จะร้อนมากนะครับถ้าไม่ออกก็ ไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับเราก็ต้องลุยกันต่อไปถ้าไม่ออกก็ต้องทำอย่างนี้นะครับไม่มีวิธีอื่นแล้วนะครับ โอเคก็ เอาเขี้ยวใส่นะครับ ให้มันตรงล็อกกันแล้วก็ใช้ เดี๋ยวขันให้แน่นอีกทีครับ โอเค กันมันหล่นนะครับ ไม่ออกนะครับเขี้ยวที่สำคัญคือเขี้ยว ของ เดิมมันนะครับมัน เป็นร่องเยอะแล้วนะครับเขา เล่นจนห่างแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ ลองใช้ ไขควงตอกนะครับใส่กับลูกบล็อกนะครับ แล้วก็ลองเคาะแบบนี้ดูนะครับว่าจะออกไหมครับ รู้สึกว่า ไม่กระดิกอีกเหมือนกันนะครับโอ้โห โอ้โห ไม่ยอมเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับอันนี้ไม่ยอมออกง่ายๆเลยนะครับ โอ้โห โอเค เดี๋ยวก็หาวิธีกันต่อไปก่อนนะครับ ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับ ดูก่อน หรือว่ามันเหมือนแค่ ลูดเฉยๆอะไรทำนองนั้นนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะออกหรือเปล่า เพราะเขี้ยวมันจะ ล้มไปหมดแล้วนะเขี้ยวมัน เขี้ยวด้านในนะครับ จะดูเหมือนมันก็น่าจะออกนะครับ ให้ความรู้สึกว่ามันน่าจะออกนะครับเนี่ย มีความรู้สึกนะครับ อยากให้มันออกนะครับ น่าจะออกนะครับเนี่ย แต่มันเหมือนเขี้ยวตัวเนี้ยมันเกาะได้ไม่ เต็มที่นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าโอ้ออกแล้วนะครับหมุนได้หมุนได้นี่ออกแล้วนี่หมุนได้โอ้ คนชั่วนะครับนึกว่าจะไม่ออกนะครับหมุนได้เลยเห็นไหมครับนี่ เพื่อนๆดูนะครับหมุนได้แล้ว หมุนได้แล้วโอ้ ก็คิดว่าจะไม่ออกแล้วนะครับถ้าหมุนได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยว ลอง เอามาเคาะดูนะครับ มันร้อนอยู่นะครับเอามือ จับไม่ได้นะครับหลงเอามือจับไปในพองเลยนะครับผมเป่าจนไม่รู้ว่าอุณหภูมิมันกี่องศานะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ ออกมาแล้วโอ้นึกว่าจะ ไม่ออกซะแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับนี่ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอให้มันเย็นตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตรงนี้ปล่อยไว้ก่อนเพราะมันร้อนอยู่นะครับ เฟืองที่อยู่ตัวในนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราใช้ไขควงเคาะ มันออกนะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้เย็นแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาประกอบกันนะครับ โอเค ก็ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับตัวที่ เราเอาออกจากตรงนี้นะครับตัวสำคัญเลยนะครับตรงนี้ที่มันออกยากออกเย็นนะครับ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยที่มันออกยากออกเย็นแล้วมันบานหมดแล้วนะครับเรา ต้อง แก้ไขนะครับเพราะว่าเผื่อคราวหน้านะครับจะได้ถอดออกง่าย คือเนี่ยจังหวะอย่างนี้นะครับถ้าเรา หมุนออกมาอย่างนี้นะครับหมุนออกมาตรงนี้บ่าตรงนี้มันลูดอย่างเงี้ยคราวหน้าก็จะเอาออกยากเดี๋ยวเราจะต้องเจียนะครับไม่ให้มันลูดเพราะว่าอย่างเข้าเนี่ยฉากตรงนี้มันรับอยู่มันก็จะง่ายนะครับแต่ถ้าออกอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์มันรูดสูงเดี๋ยวผมก็จะเจียแต่ง ให้เหลี่ยมนะครับเนี่ย ให้เหลี่ยมมันสวยงามนะครับเพื่อที่เวลาเรา คลายออกตอนหลังจะได้ไม่รูดอีกนะครับ นี่ครับ อย่างน้อยก็ ให้เหลี่ยมมัน ล็อกแล้วมันก็แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับเราจะได้เอาออกง่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าอย่างเมื่อกี้เหลี่ยมมันรูดนะครับอย่างเงี้ยก็พอจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะประกอบนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ นำแกนตัวนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ยังเป็นอย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้นะครับเดี๋ยวทา เกลียวนิดนึงนะครับ ขันพอตึงก็พอนะครับให้มันหมุนได้นะครับไม่ต้องไปขันให้มันแน่นนะครับตรงนี้ ก็ นำตัวนี้มาใส่นะครับ เฟือง ลองหมุนดูนะครับ มันต้องหมุนได้นะครับ ถ้าหมุนตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ต้องหมุนได้ เนี่ยถ้าหมุนได้อย่างเงี้ยโอเค วัดรอบขึ้นแน่นอนนะครับ อย่างนี้วัดรอบขึ้นแน่นอนนะครับ ก็โอเคนะครับ จบเรียบร้อยสำเร็จนะครับสำหรับอันนี้นะครับ นึกว่าจะใช้ไม่ได้ต้องส่งกลับไปทั้งสภาพแบบนี้แล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ